ฉันดิ้นรนสุดกำลัง แต่พวกเขาวางฉันไว้บนแท่นบูชายัน ไม่ ได้โปรด ปล่อยฉันไป แม่ พ่อ ทำไมไม่ห้ามพวกเขา ตัวประหลาดกำลังจะจับคอฉันอยู่แล้ว นี่คือจุดจบ แต่ฉันยังมีแผนการมากมายสำหรับชีวิตใหม่ของฉัน ทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อเราย้ายมาอยู่ที่นี่ ในวันแรก ฉันบอกทั้งชั้นว่าฉันอยากเป็นประธานชั้นเรียน และดูเหมือนจะไม่มีใครชอบ เพื่อนร่วมชั้นหาว่าฉันเสร่อและขังฉันไว้ในห้องล็อกเกอร์หลังเลิกเรียน ฉันคิดว่าจะอยู่ที่นั่นจนถึงเช้า แต่เคิร์ตเพื่อนร่วมชั้นของฉันช่วยฉันไว้ เขาบอกว่าเขาก็ถูกขังไว้ในตู้เสื้อผ้าของโรงเรียนด้วยเช่นกัน จากนั้นเคิร์ตก็เริ่มสำลัก ฉันรู้สึกกลัวมาก เขาหยิบยาสูดพ่นออกมาจากกระเป๋า แต่มือของเขาสั่นอย่างรุนแรงจนเขาทำมันหล่น ฉันรีบหยิบมันและมอบให้เคิร์ตทันที พอรู้สึกดีขึ้น เขาก็บอกว่าเขาตื่นเต้นจากความทรงจำเกี่ยวกับตู้เสื้อผ้า ด้วยความเครียดบางครั้งเขาก็มีอาการหอบหืด หลังจากนั้นเคิร์ตก็พาฉันกลับบ้าน ฉันดีใจที่มีเพื่อน และฉันบอกเขาว่าเขาสามารถมาหาฉันได้ทุกเมื่อที่เขาต้องการ ในตอนเย็นเมื่อเรากำลังจะทานอาหารเย็น ออดก็ดังขึ้น เป็นเคิร์ตกับพ่อแม่ของเขา เป็นเรื่องแปลกที่เคิร์ตมาโดยไม่บอกกล่าวและกับพ่อแม่ของเขา แต่ฉันก็ดีใจที่ได้พบพวกเขาอยู่ดี และเชิญพวกเขาเข้าไปข้างใน ในช่วงอาหารค่ำพ่อกับแม่ของฉันและเคิร์ตเข้ากันได้ดีมาก พวกเขาให้หนังสือเกี่ยวกับชาวแอซเท็กกับเรา และเชิญเราเข้าร่วมชมรมหนังสือ พวกเขาบอกว่าในการนัดพบครั้งต่อไป พวกเขาจะคุยกันเรื่องการเสียสละนั้นช่วยตรัสรู้ได้อย่างไร ฉันคิดว่ามันแปลกมาก แต่พ่อแม่ของฉันชอบคลับนี้มาก พวกเขาเริ่มหายไปที่นั่นบ่อยๆ และมีเพื่อนมากมาย หลังจากการประชุมครั้งหนึ่ง แม่ของฉันได้นำขวดของเหลวสีแดงที่มีกลิ่นเหม็นและบอกว่าเป็นเลือดกระต่าย ใช่ค่ะหนูเชื่อ ไม่ตลกเลยค่ะแม่ แต่ตอนเย็นเธอใส่น้ำผลไม้ของฉันและบอกว่ามันดีต่อร่างกายและจิตวิญญาณ ฉันปฏิเสธที่จะดื่มมัน สองสามวันต่อมา เคิร์ตโทรมาเชิญให้เราใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์ที่ดินของครอบครัวเขา สมาชิกทั้งหมดของชมรมหนังสือจะอยู่ที่นั่น พ่อแม่ของฉันมีความสุข และฉัน ฉันไม่อยากไปปาร์ตี้บ้าๆนี้ แต่ฉันกลัวที่จะทำร้ายเคิร์ต นอกจากนี้ฉันไม่เคยไปเที่ยวที่นั่นเลย ดังนั้นฉันจึงตกลง บ้านในชนบทของเคิร์ตใหญ่โต ปราสาททั้งหลังอยู่กลางป่าล้อมรอบด้วยรั้วสูง ใกล้ทางเข้า ทหารยามขอให้ฉันส่งโทรศัพท์ไป เคิร์ตอธิบายว่าอินเทอร์เน็ตจะรบกวนความสนใจจากการสื่อสารตรงหน้า ฉันจึงต้องให้โทรศัพท์ของฉันกับคนตัวใหญ่เหล่านี้ เราได้รับเชิญไปรับประทานอาหารกลางวัน ฉันเห็นโต๊ะขนาดใหญ่ พร้อมผ้าปูโต๊ะสีขาว และพ่อแม่ของฉันนั่งอยู่ที่โต๊ะหนึ่ง พวกเขาเคลื่อนไหวให้ฉันนั่งข้างๆพวกเขา ช่างเป็นบรรยากาศที่เคร่งขรึม ฉันหวังว่าพวกเขาจะนำของอร่อยมาให้ เพราะฉันหิวมาก แต่พวกเขานำแก้วที่มีของเหลวสีแดงข้นมาให้เรา ฉันปฏิเสธที่จะดื่มมันทันที จากนั้นชายชราคนหนึ่งก็เริ่มตะโกนใส่ฉัน บอกว่าฉันไม่เคารพประเพณี นี่เป็นยาอายุวัฒนะเลือดกระต่าย แม่ไม่ได้ล้อเล่น ดื่มเลือด ไม่มีทาง ฉันไม่ดื่ม คุณบ้าหรือเปล่า ทหารยามจับตัวฉันและพาฉันออกไปจากโต๊ะทันที เกิดอะไรขึ้นกัน ฉันร้องหาพ่อแม่ แต่พวกเขาไม่หันกลับมาด้วยซ้ำ ฉันพยายามถอยห่าง แต่จู่ๆสายตาก็พร่ามัว ฉันตื่นขึ้นมาในกรงกระต่าย มันเกิดอะไรขึ้น ฉันตื่นตระหนก แต่ขยับไม่ได้กรงแคบมาก ร่างกายของฉันปวดเมื่อยจากตำแหน่งที่น่าอึดอัด ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ ทันใดนั้นเคิร์ตก็ปรากฏตัวออกมาจากความมืดพร้อมกับพวงกุญแจ เขาช่วยฉันไว้อีกครั้ง ฉันเริ่มวิ่ง แต่เคิร์ตหยุดฉัน ปรากฏว่าฉันดูถูกสมาชิกทุกคนในชมรมด้วยการไม่ดื่มเลือดกระต่าย มันศักดิ์สิทธิ์ และการปฏิเสธมันจะสร้างความโชคร้ายให้กับทุกคนทั้งหมด อะไรกันไร้สาระ เคิร์ตบอกว่าเขายังกลัว ไม่มีอะไรแบบนี้ในการประชุมครั้งก่อน แต่มันอันตรายเกินไปที่จะวิ่งตอนนี้ พื้นที่ทั้งหมดได้รับการป้องกัน และเราควรคิดว่าจะผ่านไปได้อย่างไร โดยไม่มีใครสังเกตเห็น เขาพูดถูก เคิร์ตพาฉันเข้าไปในบ้าน พวกเขาทุกคนสวมหน้ากากสัตว์เคลื่อนไหวตามจังหวะเพลงแปลกๆ ชายในหน้ากากมีเขาเดินเข้ามาหาฉันและถามฉันว่าฉันเข้าใจทุกอย่างหรือยัง ฉันรีบขอโทษทันที หลังจากนั้นฉันก็ได้รับแจ้งว่าฉันจะต้องชดใช้ในวันพรุ่งนี้ พวกเขาหางานให้ฉันได้แล้ว ในตอนเช้าแขกทุกคนลากกล่องเหล็กหนักๆออกมาจากห้องใต้ดิน แล้วใส่ไว้ในรถ ฉันหมดแรงแล้ว ทันใดนั้นฉันก็สะดุดล้มและทำกล่องหล่นไปหนึ่ง พ่อแม่ของฉันตะโกนให้ฉันระวัง เมื่อทุกคนออกไปทานอาหารกลางวัน ฉันตัดสินใจค้นว่ามีอะไรที่มีค่ามากในกล่องนี้กันแน่ ฉันเปิดหนึ่งในนั้นและมีอวัยวะเปื้อนเลือดอยู่ข้างใน หัวใจ ปอด ฉันสัมผัสมันด้วยมือที่สั่นสะท้าน พวกมันทั้งเย็นและลื่นไหล น่ากลัวเกินไปแล้ว ฉันต้องออกไปจากที่นี่ ฉันไม่พบทางออกจนกระทั่งค่ำ ฉันสะดุดทุกครั้งที่เกิดเสียงกรอบแกรบ กลัวว่าจะมีใครมาหาฉัน ฉันเริ่มคิดว่าเคิร์ตทิ้งฉันไปแล้ว เขามาเคาะประตูบ้านฉันหลังเที่ยงคืน เคิร์ตพบช่องว่างในรั้ว และเราต้องวิ่งเดี๋ยวนี้ เราเกือบจะถึงรั้วเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าของทหารยาม พวกเขาเข้าใกล้มากขึ้น ให้ตายสิ เราต้องซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้ดอกกุหลาบ หนามแทงเข้าที่แขนของฉันอย่างเจ็บปวดและฉันอดไม่ได้ที่จะร้องออกมา ผู้คุมชี้ไฟฉายมาที่เราทันที จบกัน แต่แล้วเคิร์ตก็หยิบหินก้อนขึ้นมาจากพื้นและโยนไปในถนน ยามหันกลับและมุ่งหน้าไปที่นั่นแทน และเราก็วิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่ออยู่ไกลแล้ว เราจึงตัดสินใจหยุดพัก ฉันไม่มีแรงเหลือแล้วและมันก็ร้อนมาก เรานั่งลงบนต้นไม้ที่ล้ม แล้วเคิร์ตก็ถอดเสื้อฮู้ดออก ยาสูดพ่นของเขาหลุดออกมาจากกระเป๋า ฉันหยิบมันขึ้นมาและกำลังจะใส่กลับเข้าไปเมื่อเห็นโทรศัพท์สว่างขึ้นในกระเป๋าของเขา เคิร์ต มันมาจากไหน เคิร์ต คุณเป็นพวกเดียวกันกับพวกเขาใช่ไหม ฉันกระโดดขึ้นและถอยห่างออกไป เคิร์ตยิ้มให้ฉันอย่างน่ารังเกียจ ฉันตัวแข็งด้วยความกลัว ฉันวิ่งด้วยแรงเฮือกสุดท้าย ทุกอย่างมืดลง ฉันตื่นขึ้นมาบนไหล่ของเคิร์ต เขาลากฉันเข้าไปในป่า มือของฉันถูกมัดด้วยเสื้อฮู้ดของเขา ปล่อยฉันไป ฉันพยายามดึงออกไป แต่เขากลับโกรธ เขาบอกว่าฉันควรรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับเลือกไตและหัวใจของฉันได้รับใช้คนที่แข็งแกร่งและมีค่ายิ่งขึ้น จากนั้นฉันก็นึกถึงอวัยวะในกล่อง ฉันเริ่มเตะและกรีดร้องให้เขาปล่อยฉัน แต่มันไม่มีประโยชน์ เขาไม่ได้ฟังฉัน จากนั้นเคิร์ตก็พาฉันไปที่ลานกว้าง ตรงกลางมีกองไฟขนาดใหญ่ถัดจากแท่นบูชา มันถูกรายล้อมไปด้วยผู้คนในชุดคลุมสีขาว แขกกลุ่มเดียวที่ฉันเห็นในมื้อค่ำ ทันทีที่พวกเขาสังเกตเห็นเคิร์ต พวกเขาก็โค้งคำนับต่อหน้าเราอย่างแปลกประหลาด ครู่หนึ่งมันเงียบมาก แม้แต่กระต่ายในกรงขนาดใหญ่ก็ไม่ส่งเสียง ยามสองคนจับตัวฉันและลากฉันไปที่แท่นบูชา ไม่ได้โปรดอย่า จากมุมหนึ่งฉันสังเกตเห็นพ่อแม่ของฉันท่ามกลางลัทธินี้ แม่ พ่อ ทำไมถึงไม่ทำอะไรเลย แต่พวกเขาไม่ได้มองมาในทิศทางของฉัน สายตาของพวกเขาจับจ้องไปที่เคิร์ตซึ่งกำลังเดินตามฉันอย่างสง่างาม ฉันถูกบังคับให้ลงไปบนแท่นบูชา และเชือกก็มัดรอบแขนฉันแน่น ฉันตะโกนให้พวกเขาปล่อยฉัน แต่แล้วเคิร์ตก็มาหาฉัน และพวกลัทธิก็ตะโกนเรียกชื่อเขา ไม่เคิร์ต อย่าคิดแตะฉัน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อ และมือของเขาก็เอื้อมมาที่ลำคอของฉัน วินาทีต่อวินาทีใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แล้วจู่ๆเขาก็เริ่มไอและสำลัก นี่เป็นโอกาสของฉัน ฉันพยายามดิ้นรนเพื่อให้เป็นอิสระ นี่คือสิ่งที่คุณกำลังมองหาใช่ไหม ฉันกำเครื่องช่วยหายใจที่หล่นระหว่างทาง ปล่อยฉันไปแล้วคุณจะได้คืน เคิร์ตหายใจไม่ออก เขายิ่งหายใจไม่ออกเป็นสองเท่า ในที่สุดเขาก็หน้าซีดและคว้ากรงขนาดใหญ่ไว้ เพื่อไม่ให้ตกลงมา ด้วยลมหายใจสุดท้ายของเขา เขาพยักหน้าเพื่อให้พวกเขาปล่อยฉัน หลังจากที่ผู้คุมถอดเชือกออก ฉันก็โยนยาสูดพ่นด้วยกำลังทั้งหมดของฉันเข้าไปในความมืดของค่ำคืนนี้ เคิร์ตจับคอตัวเองตามเข้าไปในป่ามืด แล้วพวกลัทธิก็เริ่มล้อมรอบฉัน ดวงตาของพวกเขาเปล่งประกายออกมาจากใต้เสื้อคลุม ฉันไม่พบความเป็นมนุษย์แม้แต่นิดเดียวในพวกเขา พวกคนในลัทธิจากทุกสารทิศเหมือนกำลังจะฉีกฉันด้วยมือของพวกเขา ฉันถูกขังอยู่ มือของพวกเขาเกือบจะสัมผัสฉัน แต่เมื่อพวกเขาเข้ามาใกล้แล้ว พวกเขาก็ย่อตัวลงคุกเข่า พ่อของฉันบอกว่าฉันได้รับอำนาจจากนักบวชคนสุดท้าย และจากนี้ไปพวกเขาทุกคนจะรับใช้ฉัน พวกลัทธิก้มแทบเท้าของฉันรอคำสั่ง อะไรกัน ฉันหันไปทางเคิร์ตที่กำลังคลานอยู่ในความมืด ช่างเป็นกระต่ายที่น่าสงสาร จับมัน ฉันสั่ง
สวัสดี ฉันชื่อไลลี่ ฉันอายุ สิบห้า ปี คุณมีความลับเยอะไหม เคยไหมที่ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเก็บความลับของคุณ ดูวิดีโอนี้ไปจนจบ และรู้วิธีที่พ่อของฉันพบว่าฉันปิดบังเขา และออกนอกลู่นอกทางมากแค่ไหน พ่อและฉันอาศัยอยู่ด้วยกัน แม่ของฉันตายตอนที่ฉันยังเด็กมาก และฉันก็จำเธอไม่ได้แล้ว พ่อของฉันเป็นคนดีมาก แต่เป็นคนแต่งตัวเชยหน่อยๆ ไม่ เขาไม่ได้ขี่ม้าแล้วก็ใส่หมวกทรงสูงหรอก แต่เขามักจะพูดอะไรที่เก่าๆ เหมือนกับฉันให้ค่าอะไรผิดไป นั่งติดอยู่แต่กับโทรศัพท์และการเรียนมันสำคัญมากนะ แต่นั่นก็เป็นแค่บางความคิดของเขา เขาเป็นอาจารย์ และนี่แหละความลับของเรา ฉันไปโรงเรียนเดียวกันกับที่เขาทำงาน เราเห็นตรงกันว่าที่บ้านเราเป็นครอบครัว แต่ที่โรงเรียนเราเป็นอาจารย์กับลูกศิษย์ และมันทำให้เขารู้สึกดีขึ้น แล้วจะได้ไม่มีใครล้อว่าฉันเป็นลูกสาวอาจารย์ บางเหตุผล ทุกคนคิดว่าลูกๆของอาจารย์จะได้เกรดง่ายๆ แต่เชื่อฉันมันไม่จริงเลย ฉันเรียนได้ดี แต่ไม่ใช่เพราะพ่อฉันเป็นอาจารย์ ฉันแค่เรียนหนัก แล้วก็ไม่ได้เป็นคนโง่เท่าไหร่ แล้วเขาภูมิใจในตัวฉันมาก ส่วนใหญ่ฉันรักวิชาประวัติศาสตร์ แต่เพื่อนสนิทฉันเอมมี่เกลียดมัน เธอบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะจำวัน และชื่อทั้งหมด ครั้งหนึ่ง เอมี่เคยถามฉันให้ฉันทำสรุปเรื่องยุทธการเกตติสเบิร์กให้เธอ สำหรับฉันมันง่ายมาก แต่เธอเหมือนจะต้องทนทุกข์ไปอีกสองสัปดาห์ งั้นฉันเลยทำให้เธอ เธอมีความสุขมาก จนกระทั่งเธอให้ตั๋วไปสระว่ายน้ำกับฉัน คุณเคยสอนบทเรียนอะไรให้เพื่อนร่วมชั้นของคุณไหม หรือบางทีบางคนทำการบ้านให้คุณไหม บอกเราได้ในคอมเมนต์ เอมี่บอกเพื่อนร่วมชั้นของเธอทุกคนว่าฉันช่วยเธอเรียน เธอต้องการจะคุยว่าฉันฉลาดแค่ไหน แต่เพื่อนร่วมชั้นของฉันเลยถามหาฉันตลอด เพื่อขอความช่วยเหลือในปัญหายากๆ เช่นการทำแผ่นอ้างอิง แล้วก็เป็นการเขียนเรียงความ แล้วก็ทำโปรเจกต์ เริ่มเป็นสิ่งที่ง่ายขึ้น ง่ายขึ้น และเป็นสิ่งที่เล็กน้อยมาก และนี่ฉันกำลังนั่งทำงานทั้งหมดจนเช้า และไม่มีเวลาทำงานของฉัน ถ้าการเรียนฉันตกลง พ่อของฉันต้องโกรธมากแน่ๆ เขาเป็นคนที่สติ๊กมาก แม้กระทั่งโทรศัพท์ของฉันก็ดูเหมือนใช้มาแล้วร้อยปี เพราะพ่อบอกว่าโทรศัพท์ไม่ใช่ของเล่น มันใช้เพื่อการสื่อสาร ทุกคนหัวเราะฉันตอนที่ฉันหยิบก้อนอิฐนี่ขึ้นมา พวกเขาถามว่าฉันไปซื้อมาจากพิพิธภัณฑ์ไหน ฉันพยายามเก็บเงินเพื่อซื้ออันใหม่ แต่มันก็ยากมาก ฉันไม่สามารถเก็บเงินได้สักที แต่ตอนนี้เรื่องเกรดนั้นสำคัญกว่า หลังจากทั้งหมดนั่น เพื่อนที่ดีที่สุดในครึ่งปีแรกก็จบลง ฉันตัดสินใจที่จะทำงานของฉันคนเดียว และจัดการที่จะไม่ให้มันทำลายการเรียนของฉัน จะพยายามเป็นนักเรียนที่เก่งที่สุดอีกด้วย ถึงขนาดที่ครูใหญ่เข้ามาเขย่ามือฉัน พ่อ นั่นไงล่ะ อาจารย์สอนเลขก็เริ่มที่จะกดดันซะแล้ว อาจารย์สอนประวัติศาสตร์ก็เข้ามาคุยกับฉันต่างหาก เขาบอกว่าเขาจะเซอร์ไพรส์มากถ้าฉันไม่ได้เป็นนักประวัติศาสตร์ เขายังบอกฉันเรื่องผลการสอบ และให้นี่เป็นรางวัล ฉันเซอร์ไพรส์ แล้วถามว่าฉันควรทำไงดีตอนนี้ แล้วเขาบอกฉันว่าตอนที่กำลังมีสอบ ฉันควรมาช่วยเขาจัดการพวกข้อสอบ และช่วยดูว่าไม่ให้มีใครโกง คำถามในข้อสอบมันง่ายๆ ฉันน่าจะเขียนมันได้อย่างง่ายดาย แต่เพื่อนร่วมห้องของฉันไม่ได้คิดงั้น พวกเขากระซิบกัน พยายามที่จะจำบางอย่าง ฉันก็ไม่รู้จะทำไง มันไม่แฟร์ที่จะช่วยเพื่อนร่วมห้องของฉัน แต่มันก็จะดูน่ารังเกียจถ้าฉันไม่ช่วยเขา พ่อบอกเสมอว่าฉันควรจะได้เกรดมาด้วยตัวเอง แต่เขาก็ยังสอนให้ฉันช่วยเหลือเพื่อนอีกด้วย เอมมี่นั่งมองกระดาษของเธอและร้องไห้ ฉันคิดว่าเธอคงจะจำวันอะไรไม่ได้เลย ฉันเลยเปลี่ยนใจ ตอนที่อาจารย์หันหลัง ฉันโชว์ให้ทุกคนเห็นตัวเลขที่สำคัญโดยนิ้วของฉัน ว้าว เพื่อนร่วมห้องของฉันผ่านการสอบด้วยผลการสอบที่ดี กระทั่งหนังสือพิมพ์ของโรงเรียนเขียนเรื่องราวของพวกเรา เขาบอกว่าพวกเราเป็นนักประวัติศาสตร์สุดเจ๋ง พวกเราทุกคน เพื่อนทั้งห้องต่างขอบคุณฉัน ฉันได้ทั้งโปสการ์ด ช็อกโกแลต บัตรไปดูคอนเสิร์ต แล้วก็เจ เด็กที่รวยในห้องของเรา เขาให้เงินฉัน เขาบอกว่าตอนนี้ฉันก็ซื้อโทรศัพท์ใหม่ได้แล้ว มันคงดีที่จะโดดเด่นด้วยโทรศัพท์ใหม่ แล้วเจก็มาหาฉันหลังเลิกเรียน และเสนอธุรกิจบางอย่างให้ฉัน เขาให้ฉันทำงานยากๆให้เขา แล้วเขาจะจ่ายเงินให้ฉัน แล้วเขาจะดูเป็นคนเพียบพร้อม ฉันคิดเรื่องนั้น แล้วฉันก็เห็นด้วยกับสิ่งนี้ แน่นอนมันไม่ยุติธรรม แต่ความรู้เป็นสิ่งสำคัญ งั้นฉันก็จะใช้ประโยชน์จากมัน ธุรกิจของฉันเติบโต ฉันทำการบ้าน ห้าถึงหก อันต่อวัน และฉันก็คิดเรื่องการใช้เงินต่างๆมากมาย แต่พ่อก็เริ่มสงสัย ฉันนั่งอยู่กับการทำการบ้านของคนอื่นนานๆ แล้วก็ลืมทำของฉันเอง แล้วฉันก็ไม่ได้เป็นเด็กที่เก่งที่สุดในห้องแล้ว แถมยังตอบคำถามมั่วๆในห้อง บางทีก็เงียบๆ พ่อของฉันก็หาคำตอบว่าเป็นเพราะอะไร แต่ฉันบอกเขาไปว่ามันเป็นเรื่องรักในวัยเรียน แต่มันจะไม่มีอีกแล้ว แล้วเดือนนั้นก็ผ่านไป ฉันรู้สึกเหนื่อยมาก แต่เงินนั้นสำคัญกว่า เอมมี่บอกว่าฉันดูแย่มาก แต่ฉันก็ไม่แคร์ ทันใดนั้นที่โรงเรียน พ่อของฉันก็เรียกฉันไปที่ห้องทำงานของเขา ฉันคิดว่าเหมือนกับอาจารย์เรียกนักเรียน แต่กลายเป็นว่าไม่ใช่ เขารู้ว่าฉันทำงานให้คนอื่น กลายเป็นว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนสอบสวนเรื่องนี้เอง เขารู้เรื่องทั้งหมด และนี่แหละ พ่อฉัน คนที่พูดตลอดว่าการทำแบบนี้เป็นสิ่งที่ผิด บอกฉันที พ่อแม่ของคุณเคยแหกกฎในสิ่งที่พวกเขาตั้งขึ้นมาไหม จากนั้นพ่อก็ไปคุยกับเจ ตอนแรกเขาก็พยายามที่จะปกป้องฉัน แต่ทันทีที่พ่อบอกว่าฉันจะถูกลงโทษแทนที่จะเป็นเขา เขาบอกพ่อฉันหมดทุกอย่างในสิ่งที่ฉันทำการบ้านให้กับเขามาร่วมเดือน ไอ้คนทรยศ พ่อฉันพาฉันกลับบ้าน แล้วคุยกับฉันยาวเลยจากสิ่งที่ฉันทำผิดไป เรื่องที่ฉันเก็บตังค์จากการทำการบ้านให้เพื่อน และที่ฉันสร้างความอับอายให้กับครอบครัว และในตอนกลางคืนมันก็แย่ลง พ่อของฉันยึดโทรศัพท์ของฉัน และกักบริเวณฉันจนกว่าฉันจะสามารถทำเกรดให้ดีขึ้น ฉันพยายามที่จะปฏิเสธและต่อต้าน สุดท้ายเขาก็หิ้วฉันและโยนฉันเข้าไปในห้อง นี่แหละพ่อของฉัน คนที่บอกว่าความขัดแย้งควรได้รับการแก้ไขด้วยความสงบ อย่างกับเขาถูกผีสิง มันน่าขนลุกมาก ฉันพยายามทำความเข้าใจกับตัวเอง พยายามอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขา แต่เขาก็ไม่ฟัง แล้วก็ออกจากห้องไป ด้วยการปิดประตูเสียงดัง วันต่อมา เขาขับรถพาฉันไปโรงเรียน ในรถมันเงียบมาก มันกลับแย่ขึ้นตอนไปถึงโรงเรียน เจบอกทุกคนว่าฉันเป็นลูกสาวของอาจารย์สอนเลข พ่อของฉันก็ไม่ได้เก็บเงียบหรอก แล้วก็บอกอาจารย์ในวิชาที่ฉันทำการบ้านให้เพื่อน คุณจินตนาการออกไหม ไม่ใช่แต่เพียงเพื่อนร่วมห้องของฉันรู้ว่าฉันโกงพวกเขา แต่พวกเขาทั้งหมดยังได้เกรดน้อยลงเพราะพ่อของฉัน โชคดีที่เรื่องทั้งหมดไม่ได้ถูกใส่เข้าไปในสมุดพก ฉันพยายามจะร้องไห้กับเอมมี่ แต่เธอก็เดินออกไปจากฉันเลย คนอื่นก็ด้วย ตอนนี้ฉันไม่มีเพื่อนแล้ว ไม่มีเพื่อนคนไหนในห้องคุยกับฉัน ทุกคนพยายามนั่งห่างฉัน และบางคนถึงขั้นพยายามใส่หมากฝรั่งเข้าไปในกระเป๋าฉัน แต่ฉันแค่พยายามจะช่วย แล้วตอนนี้ฉันก็ถูกโจมตีจากทุกคน ทั้งพ่อฉันและเพื่อนของฉัน ฉันหมดความอดทนและบอกพ่อของฉันถึงสิ่งที่ฉันคิดว่าเขานั่นแหละเป็นคนทำให้ฉันเป็นอย่างนี้ ถ้าเขาซื้อโทรศัพท์ให้ฉันใหม่ ทุกอย่างมันก็จะไม่เป็นแบบนี้ จากนั้นฉันก็โมโหมาก ฉันตะโกนไปว่าถ้าแม่ยังอยู่ เธอคงไม่ปล่อยให้ฉันถูกรังแก ฉันร้องไห้และกรีดร้อง จากนั้นเขาก็กอดฉัน แล้วเริ่มที่จะขอโทษฉัน เขาบอกว่าเขาเข้มงวดกับฉันมากเกินไป เพราะเขากลัวที่จะเสียฉันไป เขาอยากให้ฉันอยู่กับเขานานเท่าที่จะทำได้ จากนั้นเขาก็กระซิบว่าบางทีแม่คงไม่มีความสุขที่เขาเข้มงวดกับฉันมากเกินไป เขาทำผิดไป ทั้งหมดมันเป็นความผิดของเขา แค่ของเขาเองแต่จากนั้นฉันก็ปกป้องว่าไม่ใช่หรอก ฉันก็ผิดเหมือนกัน ฉันทำตัวไม่ดี มันเลยเป็นแบบนี้ ช่างมันเถอะ ได้โปรด จากนั้นฉันก็คุยกับเขายาวเลย เขาก็ไม่รู้ว่าจะทำไงกับมันเหมือนกัน ในท้ายที่สุด เราก็ตัดสินใจที่ว่าฉันจะไปเรียนในอีกโรงเรียนหนึ่ง แล้วเขาก็จะไม่ได้เป็นอาจารย์ของฉันอีกต่อไป เป็นแค่พ่อของฉัน การเรียนก็คือการเรียน แล้วเราก็ไม่มีใครแล้ว ทำไมเราต้องมาทะเลาะกัน โรงเรียนใหม่นั้นดีมาก ที่นี่มีแต่คนดีๆ ฉันมีเพื่อนใหม่เร็วมาก บางทีพวกเขาก็แซวฉันว่าฉันไม่ปล่อยให้ใครได้ตอบเลย เพราะพวกเขาคิดว่าฉันตอบถูกตลอด ฉันกลับมาเป็นนักเรียนที่เก่งที่สุดในห้องอีกครั้ง แล้วเราก็ยังมีนักประวัติศาสตร์ยอดเยี่ยม เขากำลังเรียนคอร์สชั้นสูงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อเมริกา และเขาสัญญาว่าจะรับฉันปีหน้า และเพื่อนร่วมห้องของฉันบอกว่าฉันโชคดีที่มีพ่อแบบนี้ เขาเจ๋งมาก แล้วปล่อยให้ฉันทำอะไรหลายอย่าง พ่อเริ่มจะอนุญาตให้ฉันทำเรื่องต่างๆมากขึ้น คอยถามฉันว่าต้องการซื้ออะไรไหม และเลือกที่จะหยุดปฏิเสธบางอย่างเจ๋งๆ แต่ไร้ประโยชน์ เรื่องโกงนั่นเป็นความลับใหม่ของเรา บางครั้งมันก็เป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจพ่อแม่ของคุณ มันเหมือนกับว่าพวกเขาบ้า หรือว่าเป็นเอเลี่ยน โดยเฉพาะตอนที่พวกเขาอารมณ์เสีย แต่มันก็มีวิธีการแก้ปัญหา ฉันมีความสุขมากที่ฉันและพ่อของฉันเจอมัน